มีใครเคยเห็นเจ้านกขี้โมโหพวกนี้กันบ้างไหมคะ ถ้าเคยและทุกคนทราบไหมว่า Rovio Entertainment บริษัทที่พัฒนาเกม Angry Birds ขึ้นมาเนี่ย ก่อนที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จ พวกเขาเคยเกือบถึงขั้นล้มละลายเลยนะคะ วันนี้ลูกหมีเลยจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับบริษัท Rovio Entertainment กันค่ะว่า กว่าที่พวกเขาจะมาถึงจุดที่เป็นบริษัทเกมอันโด่งดังเนี่ย พวกเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรกันมาบ้าง ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรื่องราวของบริษัท Rovio Entertainment นะคะ เริ่มต้นมาจากนักศึกษาหนุ่มทั้ง 3 คนจากมหาวิทยาลัย Helsinki University of Technology ค่ะ ซึ่งทั้ง 3 คนมีชื่อว่า นิโคลัส เฮด ยาโน วาเคเวเนน และ คิมไดเคิร์ตค่ะ โดยทั้ง 3 คนนี้เนี่ยเขาก็มีความฝันในการพัฒนาเกมร่วมกัน ดังนั้นในปี 2003 พวกเขาก็เลยพัฒนาเกม King of Cabbage World เพื่อไปประกวดในงาน Assembly Demo Party ซึ่งเป็นงานเกมมือถือที่จัดขึ้นโดยมีโนเกียเป็นสปอนเซอร์ให้ ผลคือพวกเขาก็ชนะการแข่งขันค่ะ และทำให้ต่อมาพวกเขาก็ได้ตั้งบริษัทของตัวเองขึ้นมา ในชื่อของบริษัท Delude จนกระทั่งในปี 2005 พวกเขาก็ได้เงินทุนจาก Angel Investor หรือนักลงทุนอิสระค่ะ แล้วก็ได้ rebrand บริษัทใหม่เปลี่ยนชื่อเป็น Rovio นั่นเอง ซึ่งคำว่า Rovio นะคะมีความหมายในภาษาฟินแลนด์ว่าเพลิง ซึ่งเปรียบดั่ง passion อันร้อนแรงของพวกเขานั่นเองค่ะ ทั้งนี้หลังจากเปลี่ยนชื่อบริษัทไป พวกเขาก็ได้พัฒนาเกมต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งก่อนหน้าที่จะมีเกม Angry Birds เนี่ย พวกเขาก็พัฒนาเกมมือถือไปกว่า 51 เกมเลยทีเดียว แต่เกมเหล่านี้นะคะไม่ค่อยประสบความสำเร็จมากนัก จนทำให้ในปี 2009 สถานการณ์ของบริษัทตกอยู่ในขั้นวิกฤต และเกือบจะล้มละลาย รวมถึงยังต้องปลดพนักงานออกเกือบหมดจนเหลือเพียง 12 คนเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังไม่หมดหวัง เพราะท่ามกลางวิกฤตมันก็ยังมีโอกาสซุกซ่อนอยู่ นั่นคือการมาถึงของสมาร์ทโฟนอย่าง iPhone ที่เปิดตัวในปี 2007 โดยคุณไมเคิล เฮดซึ่งเป็น CEO ของ Rovio ในเวลานั้นถึงกับกล่าวว่า ผมพยายามหาว่าคนกลุ่มไหนกันที่ใช้ iPhone แต่ผลปรากฏว่าทุกคนล้วนแต่เป็นผู้ใช้ iPhone ครับ พูดง่ายๆก็คือเกมก่อนหน้านี้นะคะของ Rovio เนี่ยก็จะเน้นเกมสยองขวัญซะส่วนใหญ่ แต่ในครั้งนี้พวกเขากลับต้องสร้างเกมให้กับผู้ใช้งาน iPhone ที่มีอยู่เป็นจำนวนมากแทน ซึ่งนั่นหมายความว่าเกมมันจะต้องเล่นง่าย ไม่จำเป็นต้องมี tutorial และจบไวสามารถเล่นระหว่างวันก็ได้ เพื่อให้เหมาะกับผู้ใช้งาน iPhone นั่นเองค่ะ ซึ่งระบบเกมก็ดันไปเข้าตาทีมงานของ Rovio ก็คือระบบเกม Clash of Castle ซึ่งมันเป็นเกมที่เราต้องขว้างก้อนหินไป เพื่อทำลายปราสาทที่มีเหล่าอัศวินยืนประจำอยู่ โดยเหตุผลที่เข้าตาก็คือ มันเป็นระบบที่เข้าใจง่าย สามารถเล่นด่านได้ไว ใช้เวลาในการเล่นก็ไม่นาน หลังจากได้ไอเดียเริ่มต้นของเกมแล้ว ต่อมาทางทีม artist ของ Rovio ก็ได้พยายามออกแบบคอนเซปต์ตัวละครขึ้นมา แต่กลับเป็นเพียงคอนเซปต์เดียวเท่านั้นที่โดดเด่นเป็นพิเศษนั่นก็คือ รูปของนกขี้โมโห ไร้ปีกไร้ขาค่ะ โดยทันทีที่พวกเขาเห็นตัวละครนี้พวกเขากลับรู้สึกว่ามันเหมือนมีเสน่ห์อันน่าดึงดูดบางอย่างราวกับถูกต้องมนต์สะกดไว้ จนในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจพัฒนาเกม Angry Birds ขึ้นมา โดยใช้เงินไปกว่า 25,000 ยูโรค่ะ แต่ทั้งนี้ที่มาของเจ้าหมูตัวสีเขียวจริงๆนั้นก็เกิดมาจากคำถามของทีมงานว่า เอ๊ะ ทำไมเจ้านกเนี่ยมันต้องโกรธด้วย ทางทีมงานก็เลยนึกออกว่าก็เพราะมันถูกขโมยของไปยังไงล่ะ จนทำไปทำมามันก็เลยกลายเป็นว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ย เจ้านก Angry Birds จะต้องไปตามหาไข่ที่ถูกหมูสีเขียวขโมยไปนั่นเอง และต่อมาเมื่อตัวเกมนั้นใกล้พัฒนาเสร็จ คุณไมเคิลก็ได้นำเกมนี้ไปให้แม่ลองเล่นดู ผลก็คือแม่ของเขาเนี่ยไม่เคยเล่นเกมมาก่อนเลย กลับติดเกมนี้เข้าอย่างจัง จนเผลอทำไก่งวงไหม้เลยทีเดียว ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนี้สุดท้ายมันก็ทำให้พวกเขาเนี่ยมั่นใจว่าเกมนี้เนี่ยมันจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเมื่อเกม Angry Birds เปิดให้บริการในปลายปี 2009 ตัวเกมกลับไม่ได้ฮิตในทันที โดยเฉพาะในประเทศอังกฤษและสหรัฐอเมริกา แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังไม่ถอดใจและเลือกทำตลาดในประเทศเล็กๆก่อน จนตัวเกมติด top chart ในประเทศไม่ว่าจะเป็นฟินแลนด์ สวีเดน และเดนมาร์กตามลำดับค่ะ จนกระทั่งในช่วงต้นปี 2010 เกม Angry Birds ก็ได้ขึ้นหน้าฟีเจอร์ของ App Store ในประเทศอังกฤษ ซึ่งทำให้หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยตัวเกมก็ได้กลายเป็นเกมฮิตอันดับหนึ่งของ App Store ทั้งในประเทศอังกฤษและสหรัฐอเมริกา จนต่อมารายได้ของบริษัท Rovio ก็ได้พุ่งทะยานจากในปี 2010 ที่มีรายได้เพียง 6.5 ล้านดอลลาร์ ไปสู่ 152 ล้านดอลลาร์ในปี 2012 และจากความสำเร็จของตัวเกม Angry Birds นะคะ Rovio เนี่ยก็กลายเป็นบริษัทดาวรุ่งในยุคนั้นเลย และมีเกม Angry Birds ภาคอื่นๆ ตามออกมาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Angry Birds Season Angry Birds Space หรือเกม Angry Birds ที่ tie-in กับภาพยนตร์อย่าง Angry Birds Star Wars ค่ะ ซึ่งนอกเหนือจากเกมแล้ว Angry Birds ก็ยังกลายเป็น IP ชื่อดังที่ถูกนำไปต่อยอดอีกมากมาย อย่างในภาพยนตร์ Angry Birds เองก็มีหนังมาแล้วถึง 2 ภาค หรือสินค้าต่างๆที่เราเห็นจากพวกของเล่น การ์ตูน ตุ๊กตา หรือเสื้อผ้าต่างๆ อีกนับไม่ถ้วน อย่างไรก็ตามช่วงเวลาอันรุ่งโรจน์นี้ก็ไม่ได้คงอยู่ตลอดไปค่ะ เพราะในช่วงปี 2014 Rovio ก็ได้เข้าสู่ช่วงขาลง เริ่มจากในเดือนธันวาปี 2014 ที่ทาง Rovio ได้ปลดพนักงานออกกว่า 110 คน จากกำไรสุทธิที่ลดลงไปกว่าครึ่งในปี 2013 ที่เกมอย่าง Angry Birds Epic และ Angry Birds Go ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเกมก่อนๆ โดยในปีนี้ทาง Rovio ได้กำไรน้อยกว่า 73% และมีรายได้เพียง 10 ล้านดอลลาร์เท่านั้น ต่อมาในเดือนสิงหาคมปี 2015 ทาง Rovio ก็ได้ปลดพนักงานออกไปกว่า 260 คน จากยอดขายของเล่นและสินค้า Angry Birds ที่ลดลงกว่า 43% ในปี 2014 อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของ Rovio ก็ฟื้นคืนขึ้นมาได้ ในปี 2017 หลังจากภาพยนตร์ Angry Birds Movie เกมต่างๆในปีนั้นก็สามารถทำผลงานได้ดี และประสบความสำเร็จพอสมควรค่ะ จนกระทั่งล่าสุดปี 2023 ทาง Sega Sammy Holdings ก็ได้ประมูลซื้อกิจการของ Rovio ไปในราคา 776 ล้านดอลลาร์ ซึ่งทำให้ปัจจุบันนะคะ Rovio เนี่ยก็เป็นบริษัทลูกของ Sega นั่นเองค่ะ และในปัจจุบันบริษัท Rovio ก็ได้มีสตูดิโออยู่ถึง 6 แห่ง คือที่บาร์เซโลนา โทรอนโต มอนทรีออล เอสโป สต็อกโฮล์ม และโคเปนเฮเกน แต่ทั้งนี้สตูดิโอหลักเนี่ยก็จะอยู่ที่เอสโปในประเทศฟินแลนด์ค่ะ ในทุกวันนี้ Rovio ก็ยังพัฒนาเกม Angry Birds ต่อไป แม้ว่าตัวเกมจะไม่ได้ mass แบบแต่ก่อนแล้ว เราก็ยังมีภาคอื่นให้ได้เล่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Angry Birds 2 Angry Birds Friends Angry Birds Journey หรือ Angry Birds Blast อย่างไรก็ตาม Angry Birds ยุคใหม่ๆส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีแต่เกม Free to Play ไม่เหมือนกับเกม Angry Birds ยุคคลาสสิก และการจะหาเกม Angry Birds ภาคเก่าๆนะคะ ที่เราอยากเล่นกันเนี่ย ก็เป็นไปได้ยากแล้วเพราะทาง Rovio นะคะเขาก็ได้เอาออกจาก App Store แล้วก็ Google Play เกือบหมดเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะหาเล่นเกม Angry Birds ภาคเก่าๆไม่ได้แล้วนะ เพราะอย่างล่าสุดทาง Rovio เขาก็ได้นำ Angry Birds ภาคคลาสสิกกลับมาขายใหม่ แต่เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Red First Flight แทน ซึ่งถ้าหากใครอยากกลับไปสัมผัสบรรยากาศเดิมๆ ก็สามารถไปหาโหลดกันได้นะคะ จากเรื่องราวเหล่านี้เราจะเห็นว่าบริษัท Rovio กว่าจะมาถึงจุดนี้นั้นไม่ง่ายเลยจริงๆค่ะ เพราะพวกเขาต้องผ่านการลองผิดลองถูกมานับไม่ถ้วน อีกทั้งยังต้องมองหาโอกาสใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีใครลองทำมาก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง The Generation กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับเกม สำหรับวันนี้ลูกหมีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ